จะเป็นยังไงครับ ถ้าอ้อยที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ยไม่ได้จบแค่การเป็นน้ำตาลในถ้วยกาแฟ แต่ว่ามันสามารถกลายร่างไปเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้เอ่อเป็นเชื้อเพลิงให้รถยนต์วิ่ง หรือแม้กระทั่งเป็นไฟฟ้าที่เราใช้เปิดแอร์กันในบ้าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแหละครับ แต่ไม่ใช่การคุยแบบลอยๆนะ เพราะเรามีแหล่งข้อมูลชั้นดีอยู่ในมือเลย นั่นก็คือแผนปฏิบัติราชการ ห้า ปีของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ซึ่งพอได้อ่านแล้วต้องบอกเลยว่าโหมันไม่ใช่แค่เอกสารราชการน่าเบื่อๆ แต่มันคือพิมพ์เขียวอนาคตของอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของประเทศเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนแผนที่นำทางที่บอกว่า เราจะพาอุตสาหกรรมมูลค่าหลายแสนล้านนี้ไปทางไหนต่อ ท่ามกลางความท้าทายใหญ่ ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศที่แปรปรวนสุดขั้ว การแข่งขันในตลาดโลกที่ดุเดือด หรือแม้กระทั่งแรงกดดันเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มันเอ่อหนักข้อขึ้นทุกวัน แผนนี้ก็เหมือนเป็นคำตอบของภาครัฐนะคะ ว่าจะเปลี่ยนวิกฤตเหล่านี้ให้เป็นโอกาสได้ยังไง
โอเค งั้นก่อนจะไปดูว่าแผนที่ว่ามีอะไรบ้าง ช่วยปูภาพให้เห็นหน่อยได้ไหมครับว่าไออุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทยเนี่ย มันใหญ่และสำคัญขนาดไหนกันแน่ เพราะบางทีเราก็เห็นจนชินตาจนอาจจะลืมไปเลย
เอาแค่ตัวเลขกลมๆนะคะ อุตสาหกรรมนี้สร้างรายได้เข้าประเทศปีละกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
เดี๋ยวนะครับ สองแสนห้าหมื่น ล้านเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเกษตรกรที่อยู่ในระบบนี้โดยตรงเกือบ เก้าแสน คน และที่สำคัญคือสถานะของเราในตลาดโลก ไทยเราเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่อันดับสองของโลก เป็นรองแค่บราซิลเท่านั้น
โห
ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนะคะ รายได้จากอุตสาหกรรมนี้คิดเป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ภาคเกษตรทั้งหมดของประเทศเลยนะ
โอ้โห นี่มันมหาศาลมากนะ แค่จะให้นึกภาพตามง่ายๆ นี่ มันพอๆกับรายได้จากการท่องเที่ยวของไทยในไตรมาสดีๆ ไตรมาสหนึ่งเลยนะ แสดงว่านี่คือหนึ่งในเสาหลักของเศรษฐกิจประเทศจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของเกษตรกรอย่างเดียวแล้ว
ถูกต้องค่ะ และโครงสร้างของมันก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครด้วย
ยังไงครับ
คือระบบแบ่งปันผลประโยชน์ เจ็ดสิบ สามสิบ
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ให้รายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นของชาวไร่อ้อย และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นของโรงงานน้ำตาล ระบบนี้เป็นเหมือนกาวใจที่ยึดโยงทั้งสองฝ่ายไว้ด้วยกัน แล้วก็สร้างเสถียรภาพมาอย่างยาวนาน แต่ภาพที่ดูเหมือนจะมั่นคงนี่แหละค่ะ ที่กำลังเจอคลื่นลมมรสุมลูกใหญ่หลายลูกซัดเข้ามาพร้อมๆกัน
พอพูดถึงความท้าทายของเกษตรกร ภาพแรกที่ผมนึกถึงเลยก็คือเรื่องดินฟ้าอากาศ พวกภัยแล้ง น้ำท่วมอะไรแบบนั้น แต่อุตสาหกรรมสเกลใหญ่ขนาดเนี้ย ผมว่าปัญหามันน่าจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะแน่ๆ ความเสี่ยงเชิงระบบที่แผนนี้พยายามจะเข้ามาแก้จริง ๆ มันคืออะไรบ้างครับ
เรื่องสภาพอากาศที่คุณพูดถึงนั่นแหละค่ะ คือปัญหาแรกและใหญ่ที่สุดเลย ในเอกสารมีตัวเลขชุดหนึ่งที่น่าตกใจมาก คือปีการผลิต สองพันห้าร้อยหก หกหนึ่งสองหก เราผลิตอ้อยได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ ร้อยสามสิบสี่ ล้านตัน
ครับ
แต่พอปีถัดมาเจอภัยแล้งหนักเข้าไป ปริมาณอ้อยร่วงวูบลงมาเหลือแค่ เจ็ดสิบสี่ ล้านตัน
โห หายไปเกือบครึ่งเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ หายไปเกือบครึ่งในพริบตาเดียว นี่คือความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็พร้อมจะทำให้อุตสาหกรรมทั้งระบบแกว่งได้ทุกเมื่อ
มันกระทบเป็นลูกโซ่เลยสิครับ ทั้งรายได้เกษตรกร ทั้งโรงงาน ทั้งการส่งออก
แน่นอนค่ะ และนั่นเป็นแค่ความท้าทายแรก ความท้าทายที่ สอง มาจากนอกประเทศ คือแรงกดดันและการแข่งขันในตลาดโลก โดยเฉพาะกรณีคลาสสิกที่บราซิลเคยฟ้องร้องไทยในองค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ
อ๋อ เรื่องการอุดหนุนราคา
ใช่ค่ะ ว่ารัฐบาลไทยอุดหนุนราคาน้ำตาลในประเทศมากเกินไป ซึ่งผลกระทบจากการฟ้องร้องครั้งนั้นรุนแรงมากนะคะ มันบีบให้ไทยต้องยกเลิกการค้ำประกันราคาขั้นต่ำแล้วก็ลอยตัวราคาน้ำตาลในประเทศ
พูดง่ายๆคือจากที่เคยมีรัฐบาลคอยเป็นกันชนให้ ตอนนี้ราคาที่เกษตรกรได้รับ มันผูกติดกับราคาตลาดโลกโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ ความผันผวนมันเลยสูงขึ้นมาก
อืม เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับว่ากรอบป้องกันของเราบางลงทำให้เราอ่อนไหวต่อสถานการณ์โลกมากขึ้น แล้วก็มีอีกเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาว คือปัญหาการเผาอ้อยใช่ไหมครับ เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย
นั่นคือความท้าทายที่ สาม และเป็นจุดอ่อนสำคัญที่สร้างผลกระทบในวงกว้าง ไม่ใช่แค่เรื่องมลพิษและสุขภาพเท่านั้น คือในทางเศรษฐศาสตร์ การเผาอ้อยมันทำลายคุณภาพของอ้อยโดยตรงทำให้น้ำอ้อยที่ได้มีความหวานน้อยลง โรงงานก็ได้น้ำตาลน้อยลง
สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่รายได้ของเกษตรกรที่ลดลงอยู่ดี
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้คือโจทย์ใหญ่ สาม ข้อ ทั้งเรื่องอากาศ ตลาดโลก และสิ่งแวดล้อม ที่แผนปฏิบัติราชการฉบับนี้ต้องเข้ามาตอบให้ได้
โอเค พอเห็นภาพรวมปัญหาที่ใหญ่และซับซ้อนขนาดนี้แล้ว ก็มาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุดครับ แล้วแผน ห้า ปีนี้จะเข้ามาพลิกเกมได้ยังไง ผมเห็นเขาแบ่งยุทธศาสตร์หลักออกเป็น สาม ด้านที่เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ คือ หนึ่ง. ทำให้ฉลาดขึ้นหรือ smart farming สอง. ทำให้มีมูลค่าสูงขึ้น value adding และ สาม. ทำให้ทันสมัยขึ้น modernization เรามาเริ่มกันที่แผนแรกกันก่อนเลยทำให้ฉลาดขึ้น มันจะฉลาดขึ้นยังไงครับ
แผนแรกนี้เป้าหมายชัดเจนมากค่ะ คือการยกระดับประสิทธิภาพการผลิต หรือเพิ่มผลิตภาพให้สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด เป้าที่ตั้งไว้ก็ชัดเจนเป็นตัวเลขเลย คือจะเพิ่มผลผลิตต่อไร่จากค่าเฉลี่ยปัจจุบันที่ประมาณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง ตัน ให้กลายเป็น สิบสอง ตันต่อไร่ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
เดี๋ยวนะครับ สิบสอง ตันต่อไร่ ฟังดูทะเยอทะยานมากเลยนะ โดยเฉพาะเมื่อกี้เพิ่งคุยกันว่าภัยแล้งทีเดียวผลผลิตหายไปเกือบครึ่ง เป้าหมายนี้มันเป็นไปได้จริง ๆ หรือเป็นแค่ตัวเลขสวยๆในกระดาษครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่ามันท้าทาย แต่แนวทางที่วางไว้ก็ไม่ใช่การทำงานหนักขึ้น แต่เป็นการทำงานอย่างชาญฉลาดขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีเป็นหัวหอก
อ๋อ อ
ค่ะ เช่นการเร่งพัฒนาพันธุ์อ้อยใหม่ๆ ที่ทนแล้ง ทนโรค และที่สำคัญคือมีรูปทรงของลำต้นและใบที่เหมาะกับการใช้รถตัดอ้อยโดยเฉพาะ แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้เต็มรูปแบบ ตั้งแต่การใช้โดรนสำรวจแปลงพ่นยาพ่นปุ๋ย ไปจนถึงการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่อยู่ Big Data ที่รวบรวมข้อมูลดิน น้ำ สภาพอากาศย้อนหลังหลายสิบปี
เพื่อเอาไปวิเคราะห์ต่อ
ใช่ค่ะ เพื่อใช้ เอ ไอ วิเคราะห์และแนะนำเกษตรกรได้เลย ว่าควรจะปลูกเมื่อไหร่ ใส่ปุ๋ยตอนไหน ให้น้ำเท่าไหร่ ถึงจะได้ผลผลิตดีที่สุด
อ๋อ คือมันไม่ใช่แค่การโยนเทคโนโลยีลงไป แต่เป็นการใช้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำขึ้น เหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะคอยประกบเกษตรกรเลย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือการนำเทคโนโลยีเข้ามา มันไม่ได้แค่ช่วยเพิ่มผลผลิตอย่างเดียว แต่มันยังเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
คือยังไงครับ
คือมันช่วยแก้ปัญหาที่เราคุยกันไปตอนต้นได้โดยตรง การส่งเสริมให้ใช้เครื่องจักรกลอย่างรถตัดอ้อย ก็เพื่อแก้ปัญหาการเผาอ้อย ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของแผนนี้ ส่วนการบริหารจัดการน้ำอย่างแม่นยำจากข้อมูล Big Data ก็จะช่วยให้เรารับมือกับปัญหาภัยแล้งได้ดีขึ้น เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปพร้อม ๆ กัน
โอเค ถ้าแผนแรกคือการปลูกอ้อยให้ฉลาดขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แผนต่อไปนี่แหละครับ ที่ผมว่ามันคือการเปลี่ยนเกมของจริง คือแผนที่ สองทำให้มีมูลค่าสูงขึ้น มันคือการเปลี่ยนโจทย์ไปเลยว่า เราจะเอาอ้อยที่ปลูกมาได้นั้นไปทำอะไรต่อ ซึ่งมันไปไกลกว่าเรื่องน้ำตาลมาก ตรงนี้แหละที่เริ่มพูดถึงเศรษฐกิจชีวภาพ หรือ บี ซี จี Economy ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ บี ซี จี ก็ย่อมาจาก Bio Circular Green Economy ซึ่งหัวใจของแผนนี้คือแนวคิดที่เรียกว่าโรงกลั่นชีวภาพหรือ Biorefinery ถ้าจะให้อุปมาง่ายๆนะคะ มันก็เหมือนปรัชญา nose to tail ในวงการทำอาหาร
อ๋อ ที่เชฟจะใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของสัตว์ ไม่ให้มีอะไรเหลือทิ้งเลย
ใช่เลยค่ะ Biorefinery ก็คือการทำแบบเดียวกันกับอ้อยหนึ่งลำ คือใช้ทุกอณูของมันให้คุ้มค่าที่สุด
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก ในเอกสารมีแผนภาพที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีเลย คือพออ้อยเข้าโรงงาน มันไม่ได้แยกออกมาเป็นแค่น้ำตาลกับกากอีกต่อไป แต่ทุกส่วนจะถูกแปลงร่างเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงทั้งหมด อย่างชานอ้อย ที่เป็นกากเส้นใยแต่ก่อนอาจจะมองว่าไร้ค่า แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับผลิตไฟฟ้า ซึ่งในแผนตั้งเป้าจะผลิตให้ได้ถึง สี่พัน เมกะวัตต์เลยนะ หรือจะเอาไปทำเยื่อกระดาษก็ได้ครับ
ส่วนกากน้ำตาลหรือ molasses ที่เป็นของเหลวข้นๆ ก็ถูกส่งไปหมักเพื่อผลิตเป็นเอทานอล
ที่เราออกมาผสมเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ และส่วนที่พีคที่สุดก็คือตัวน้ำตาลเอง ที่ไม่ได้มีไว้แค่ชงกาแฟอีกต่อไป แต่สามารถใช้เป็นสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมเคมีชีวภาพ เพื่อผลิตเป็นพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
พลาสติกจากน้ำตาลนี่ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะ
แต่มันเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ และนี่คือข้อมูลที่หลายคนอาจจะอึ้ง คือปัจจุบันประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกเม็ดพลาสติกชีวภาพชนิด พี แอล เอ ซึ่งผลิตจากน้ำตาลและแป้งมันสำปะหลังนี่แหละ เป็นรายใหญ่อันดับ สาม ของโลกอยู่แล้วนะคะ
อะไรนะครับ อันดับ สาม ของโลกเลยเหรอ นี่มันเรื่องใหญ่มาก ทำไมเราไม่ค่อยได้ยินเรื่องนี้กันเลยล่ะครับ แล้วการที่เรากระจายผลิตภัณฑ์ไปได้หลายๆ ขนาดนี้ ทั้งไฟฟ้า เอทานอล พลาสติกชีวภาพ มันสำคัญยังไง ทำไมเราไม่ทุ่มเทให้กับการเป็นผู้ผลิตน้ำตาลที่เก่งที่สุดในโลกไปเลยล่ะ
เพราะมันคือการกระจายความเสี่ยงที่ชาญฉลาดที่สุดค่ะ
อ๋อ
การพึ่งพารายได้จากสินค้าตัวเดียวอย่างน้ำตาล มันอันตรายเกินไปในโลกที่ผันผวนแบบนี้ เมื่อไหร่ที่ราคาน้ำตาลในตลาดโลกตกต่ำ ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยมาก เราก็ยังมีรายได้จากพลังงานไฟฟ้า เอทานอล และผลิตภัณฑ์ชีวภาพอื่น ๆ เข้ามาพยุง มันทำให้ทั้งระบบเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมนี้มีความมั่นคงและแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ มันคือการไม่ใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว ส่วนแผนที่ สามทำให้ทันสมัยขึ้น อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการปฏิรูปการทำงานของภาครัฐเอง เป็นการปรับปรุงเบื้องหลัง เพื่อให้แผน สอง แผนแรกมันเดินหน้าไปได้สะดวกขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการยกเครื่องหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ให้กลายเป็นรัฐบาลดิจิทัลหรือ Digital Government เพื่อให้บริการเกษตรกรและผู้ประกอบการได้รวดเร็ว โปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับ
ค่ะ ก็คือการพัฒนาระบบ e-service ต่างๆ เพื่อลดขั้นตอน ลดการใช้กระดาษ หรือแม้กระทั่งการนำเทคโนโลยีล้ำๆ อย่าง เอ ไอ มาวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อตรวจจับและแจ้งเตือนการลักลอบเผาอ้อยแบบ real time
โอ้โห
ซึ่งจะทำให้การกำกับดูแลมีประสิทธิภาพขึ้นกว่าเดิมมาก
พอเห็นภาพทั้ง สาม แผนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการวางยุทธศาสตร์ที่มองการไกลและครอบคลุมมากๆ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ ทั้งหมดนี้จะทำให้สถานะของประเทศไทยบนกระดานเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนไปอย่างไร เพราะอย่างที่คุยกันตอนต้น เราไม่ได้เล่นเกมนี้อยู่คนเดียว เรามีคู่แข่งเบอร์ใหญ่อย่างบราซิล ที่เป็นผู้เล่นหลักที่กำหนดทิศทางตลาดอยู่
นี่คือคำถามสำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะอุตสาหกรรมนี้มันเชื่อมโยงกับตลาดโลกอย่างแยกไม่ออก แล้วคนที่กุมชะตาราคาน้ำตาลโลกก็คือบราซิลจริง ๆ ความสัมพันธ์ของเรากับบราซิลในตลาดน้ำตาลจึงซับซ้อนมาก
แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่บราซิลใช้ตัดสินใจในการผลิตของเขาครับ
ปัจจัยที่สำคัญที่สุดแบบไม่น่าเชื่อเลยก็คือ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกค่ะ
ราคาน้ำมันดิบเหรอครับ เกี่ยวกันได้ยังไง
เพราะบราซิลมีความยืดหยุ่นที่น่าทึ่งมาก เขาสามารถเลือกระหว่างการนำอ้อยไปผลิตเป็นน้ำตาลเพื่อส่งออก หรือนำไปผลิตเป็นเอทานอลเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในประเทศได้
อ๋อ คือเขาเลือกได้
ใช่ค่ะ การตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่กับว่าอย่างไหนให้ผลตอบแทนดีกว่ากัน ซึ่งมันผูกกับราคาน้ำมันโดยตรงเลย มันเหมือนกับโรงงานที่มีทางเลือกตลอดเวลาว่าจะผลิตสินค้า A หรือสินค้า B ดี
โอเค ผมเริ่มเห็นภาพแล้ว ช่วยอธิบายผลกระทบเป็นท่อๆให้ชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับ ว่าราคาน้ำมันมันส่งผลมาถึงเกษตรกรไทยได้ยังไง
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกถูกลงมากๆ ความต้องการใช้เอทานอลในบราซิลก็จะลดลง
เพราะคนหันไปเติมน้ำมันเบนซินที่ราคาถูกกว่า
ถูกต้องค่ะ เมื่อเป็นแบบนั้น โรงงานในบราซิลก็จะปรับสวิตช์ทันที โดยเปลี่ยนจากการผลิตเอทานอลมาการผลิตน้ำตาลเพื่อส่งออกแทน พออุปทานน้ำตาลจากเบอร์หนึ่งของโลกทะลักเข้าสู่ตลาด มันก็เกิดภาวะน้ำตาลล้นตลาดโลก
ทำให้ราคาน้ำตาลโลกดิ่งเหวอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
โห แล้วนั่นก็หมายความว่ารายได้ของเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในจังหวัดขอนแก่น หรืออุดรธานีก็ลดลงฮวบฮาบทันที ทั้งๆที่สาเหตุมันเกิดจากราคาน้ำมันที่อีกซีกโลกหนึ่ง นี่มันเป็น domino effect ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ถูกต้องที่สุดค่ะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมยุทธศาสตร์ Biorefinery ในแผนที่ สอง ที่เราคุยกันไป จึงไม่ใช่แค่การสร้างมูลค่าเพิ่มธรรมดา แต่มันคือการสร้างภูมิคุ้มกัน หรือโช้คอัพทางเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรมของเรา
อืม
เมื่อเราสามารถเปลี่ยนอ้อยไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย ทั้งไฟฟ้า เอทานอล พลาสติกชีวภาพ เราก็จะพึ่งพิงรายได้จากน้ำตาลเพียงอย่างเดียวลดลง และมีเกราะป้องกันความผันผวนจากตลาดโลกที่แข็งแรงขึ้น
สุดยอดเลยครับ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพอนาคตชัดเจนขึ้นมาก ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ แผน ห้า ปีฉบับนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ในการเปลี่ยนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทย จากเดิมที่เป็นเหมือนเรือที่ลอยเคว้งอยู่กลางมหาสมุทรต้องเผชิญทั้งพายุอากาศและคลื่นลมราคาจากตลาดโลก ไปสู่การเป็น เอ่อเหมือนเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีชีวภาพเป็นอาวุธ สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย ยั่งยืน และกำหนดอนาคตของตัวเองได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ภาพอนาคตที่แผนนี้วาดไว้นั้นน่าตื่นเต้นและมีหวังมาก แต่ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้อย่างหนึ่ง
ครับ
แผนนี้ได้วางอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมมูลค่าสูงไว้อย่างชัดเจน แต่เราต้องไม่ลืมว่ารากฐานที่แท้จริงของอุตสาหกรรมนี้ก็คือเกษตรกรรายย่อยอีกเกือบ เก้าแสน คนคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อไปก็คือ เราจะออกแบบกลไกอย่างไรเพื่อให้แน่ใจว่าผลประโยชน์จากเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงเหล่านี้ จะถูกกระจายกลับไปถึงเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ไม่ใช่กระจุกตัวอยู่แค่ในกลุ่มทุนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เท่านั้น การพัฒนาเทคโนโลยีอาจจะเป็นส่วนที่ง่าย แต่การทำให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกัน นี่คือโจทย์ที่ท้าทายที่สุดและสำคัญที่สุดค่ะ